ครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เกี่ยวข้าวโพดครับ พันธุ์640มาดูกันแปลงนี้จะได้กี่ตัน ร้อนแต่เช้าเลยนะวันนี้ แปลงนี้เป็นดินทรายนะครับ ดินทราย ทำนากลัวขาดทุนครับ ก็เลยทำข้าวโพด ดีกว่า ชนนิดโดนนิดเดียวล้มเลยล้มง่ายอ่ะ1640นะครับล้มง่ายล้มง่ายมาก แปลงนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วนะพันนี้
นี้แต่มันน้อยพี่
ก็ เต็มอุ้มแล้วอุ้มแรก ฮะ
มี แล้วก็ มีของยีเพนก็ดี อันเนี้ย
แต่ยังไม่ถึงก็ขนาดนี้ครับ อันนี้ถือว่าดี
ส่วนกลางไม่ดีก็คือ
มันก็มี
แต่ฝักแต่อะไรฝักอาจจะ
ฝักอาจจะเล็กกว่าเดิม นี่ก็เป็นเจ้าของไร่นะครับเดินไอ้ ปกติเขาจะเดินดูนะอันนี้ขี่รถเอา นะครับ แล้วก็จะล้มด้วยนะครับตอนนี้ ขี่รถทุกรอยนะครับ เมื่อกี้ไปซื้อน้ำแข็งมาแป๊บเดียวนะครับเต็มอีกแล้ว อุ้มที่สองแล้ว เดี๋ยวอุ้มนี้เขาจะไปขายเลยนะ เดี๋ยวจะไปขาย ค่าข้าวนายกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ จะไปขายก่อน
เนี่ยนะ
ไปขายก่อนสองอุ้ม เดี๋ยวมาดูกันจะได้กี่ตันจะได้ราคาเท่าไหร่
อาจจะไม่ได้แปลกเพราะพัฒนา ไม่เป็นเลยนะ
ตอนนี้เรากำลังลงมาเกี่ยวอุ้มที่3นะครับ11 ไร่นะ11 ไร่ อ้าว ข้าวโพดล้มง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเกี่ยว บิงนี้นะครับแล้วก็ไอ้บิงนั้นที่เหลือ ประมาณครึ่งบิงแล้วก็ ใส่ไปเทก่อนนะเอาไป ขายสัก เที่ยวนึงก่อนเนาะ เกือบ3 อุ้ม เอาไปขายก่อน เพราะว่าไปเที่ยวเดียวไม่หมดแน่นอนครับรถ6 ล้อ เพราะว่าจะไปขายที่วชิระบารมีนะ ไม่น่าจะหมดถ้าอยากวิ่งเที่ยวเดียวต้องไปขายแถวบ้านก่อนครับ ขายแถวบ้านสักเที่ยวนึงก่อน นะ แล้วค่อยไปขายต่างอำเภอ อุ้มที่3นะครับแต่ไม่เต็ม อันนี้ไม่เต็มอุ้มก็คือเก็บบิ้งโน้นกับบิ้งนี้มาแล้วก็เทเลย เดี๋ยวมารอตะพลไปขาย เดี๋ยวตะพลไปขายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ เต็มอีกแล้วอุ้มที่3 เหลืออีกวิ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยววิ่งล่าง แต่ล่างสุดหมดไปแล้ววิ่งล่างสุดหมดไปแล้ว1,640นะครับ แต่เอาจริงพันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำนะ สำหรับแถวนี้นะถ้าใครดูอยู่ ผมว่ามัน ค่อนข้างที่จะ เสียหายเยอะนะครับถ้าเทียบกับ พันธุ์อื่นๆนะ ดูจากการที่เม็ดเนี่ยมันออก ภาษารถเกี่ยวเขาเรียกออกตูดเม็ดมันออกตูดเยอะ เยอะกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับเท่าที่เกี่ยวมาพันธุ์อื่นๆก็ เกี่ยวก็ไม่ค่อยออก ออกน้อยมาก บางพื้นที่สมบูรณ์นี่แทบไม่ออกเลยนะครับสำหรับเม็ด แทบไม่มีออกเลยนะ แต่อย่างพันธุ์เนี่ยค่อนข้างออกเยอะเพราะว่าเรา สังเกต เรารวบรวมข้อมูลมา หลายพื้นละหลายพื้นหลายนาแล้ว นะครับ แต่ถามว่าถ้าสมบูรณ์เนี่ยแปลงเนี่ย 1,640เนี่ยได้ดีไหมมันก็น่าจะได้ดีนะครับ ก็เที่ยวแรกมันได้ไปแล้ว8ในรถเมื่อกี้ก็9 10 11แล้ว นี่ถ้าอุ้มนี้3ตัน92 13 14อ่ะ แล้วก็ยังเหลืออีกอ่ะ เดี๋ยวเรามานับกันเดี๋ยวเรามาดูเป็นชื่อเดี๋ยวผมจะ บอกไว้ในชื่อคลิปกันแล้วกันว่าได้กี่ตัน เต็มไหมอีกแล้ว ดู อันนี้จะมีเศษแกนน้อยๆลงตอนที่ว่าตู้มันว่างนะครับตอนที่ตู้มันว่าง ตอนเวลาเราเลี้ยวหัวงานหรืออะไรเงี้ย เมื่อกี้เขาเพิ่งปลดนะ นนเต็มแล้วนน เฮ้ยยังเหลืออีกเป็นอุ้มอะไรดูแล้ว เนาะ เหลืออีกเป็นอุ้ม ตอนแรกกล่าวไว้ว่า9 ตัน10 ตันนะเนี่ยแปลงเนี่ย11 ไร่นะกล่าวไว้สัก9หรือไม่ก็10 ตัน ตอนนี้เกินไร่ไปแล้วเกินไร่เกินนาไปเยอะแล้วตอนนี้ นี่เหลืออีกประมาณน่าจะได้นะเต็มอุ้มผมว่า ตอนนี้ก็ครึ่งอุ้มไปแล้วอ่ะ เหลืออีก ประมาณนั้นก็น่าจะเต็มอุ้มอยู่ ต้นขาดเข้านะ สังเกตจากปล่องฟาง มีพวกเศษใบออกมาด้วยนะ หนากันเลยทีเดียว ถ้าต้นขาดเข้าเราก็จะ ไม่เกี่ยวต่ำมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกี่ยวต่ำเกินนี่ถ้าต้นขาดเข้าไปเยอะ จะไม่ดีนะครับจะทำให้ตู้ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะออกมาอาจจะไม่สะอาดอาจจะมีต้นติดขึ้นมานะครับ ก็แล้วแต่ ถ้าแบบว่าต้นมันเข้าไม่เยอะเข้าแค่ปลายๆอะไรเงี้ย ก็กดต่ำได้ติดพื้นปกติเลยนะ ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะไม่ต่ำมากเนาะ นี่ก็แล้วแต่สไตล์การเกี่ยวของแต่ละคันด้วยนะ ดูครับอุ้มนี้เต็มแปะอุ้มสุดท้าย เต็มที่เลยครับ โอ้ ว้า รวยครับเจ้าของไร่ รวยเปล่า รวย <laughs> อารักใส่ปุ๋ยไปเยอะป่ะ
ใส่ไปไร่ละลูกครึ่ง
ใส่ไปไร่ละลูกครึ่ง ปุ๋ยยูเรียนะ หรือปุ๋ยสูตร
ยูเรียด้วยสูตรด้วยผสมกัน
อ๋อ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาสรุป เป็นชื่อคลิปให้ฟังครับว่าทั้งหมดได้กี่ตัน เต็มที่เลยอุ้มสุดท้าย โอเคครับเดี๋ยว ได้เท่าไหร่เดี๋ยวลงเป็นชื่อคลิปนะครับ ไปครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ